หมอเงินหมอความ ร่วมสนับสนุนรายการทีวีทั้งดีทั้งสนุกโดย ดาวคอฟฟี่ กาแฟดีจากที่ราบสูงโบลเว่น Star Infinity Cosme Drink ครบ 3 คุณค่าผิวสวย คุณภาพเต็มเต็มขวด สินเชื่อออมสินบ้านแลกเงิน วงเงินกู้สูง ผ่อนสบาย โทร 1115 มหกรรมการลงทุน SET in the City 2014
มาเดี๋ยวเราจะไปเข้าช่วงตรวจสอบอาการกันนะฮะเมื่อวานเราพูดไปนิดนึงเกี่ยวกับไอ้เรื่องเนี่ยกาแฟเนี่ย
เออ อืม
คือเจตนาเนี่ยต้องการชี้ให้เห็นว่าทุกวันนี้เราบางทีเราหมดไปกับไอ้ค่าใช้จ่ายที่มันไม่จำเป็นไปตอบโจทย์วอนแล้วเราก็ใช้ชีวิตแบบเรียกว่าอะไรอ่ะเอากินกาแฟเนี่ยมันเหมือนเอาน้ำทิ้งน้ำเอาเงินทิ้งน้ำไปทุกวันทุกวัน
อ่าใช่ อ่ะ เอาก็กินน้ำนี่
นะซึ่งให้ดูเป็นกราฟิกให้เห็นเลยว่าเอ๊ะปีหนึ่งนี่เรา
ครับ
ถ้าเรากินกาแฟแก้วละ150 บาทตานางเงือกเนี่ยนะ
อืม
วันวันหนึ่งกินไปปีหนึ่งเนี่ยมันล่อเข้าไป 54,000 กว่าบาทนะคุณแสบ
โอ้โห
54,000 กว่าบาทเนี่ยสมมติแก้วละ150เนี่ยนะ
ครับ
กินอย่างนี้ไป10 ปีเนี่ยเท่ากับ
เออ
540,000นะ
โอ้โห
มันไม่ใช่น้อยๆนะอันนี้ไปประยุกต์ใช้ได้กับสมมุติไม่ใช่เป็นกาแฟคนบางคนอาจจะซื้อบุหรี่เดี๋ยวนี้ก็บุหรี่กระซองละเกือบ100แล้ว
ครับ อืม อ่าใช่
หรือบางคนอาจจะบอกว่าไปกินเบียร์
อือหือ
จิบจิบทุกวันกระป๋องละเท่าไหร่เข้าไปแล้ว
เทศกาลเลย โอ้โหอืม
บางคนอาจจะกระดกสักนิดหน่อย
ครับ
ก็ยังไงก็เนี่ยไอ้ค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแบบเนี้ย มันแปลงเป็นถ้าเอาไปลงทุนเนี่ยผมทำให้ดูว่าถ้าเอาไปลงทุนภายใน10 ปีเนี่ยนะ
อืม
ถ้าผลตอบแทนที่ 8% จากต้นทุน 540,000เนี่ยถ้าได้ผลตอบแทน เฉลี่ยแค่ 8% 10 ปีไปเรื่อยๆเนี่ย มันเท่ากับ 283,000
เออ
ตอนจบปีที่10คุณจะมี 823,000
ลงเงินต้น โอ้ย
ถ้า 10% เนี่ยจากเงินต้นหมายถึงว่าที่ประหยัดจากกาแฟแล้วไปลงทุนเนี่ยแล้วได้ผลตอบแทน 10% เนี่ย 540,000เนี่ยตอนจบนี่ 920,000
โอ้
เกือบ 100%
ก็นั่นน่ะสิโอ้โห
ทีนี้ ถามตัวเองกันบ้างไหมว่าเฮ้ยเรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ยเราไปงมโข่งอยู่ที่ไหน
ครับ อืม
เราใช้จ่ายเงินไปฟุ่มเฟือยซะขนาดไหน
ไม่ได้งมกินกาแฟกินเหล้ากินเบียร์กินสูบบุหรี่ไม่ดีเออคุณผู้ชม
ซึ่ง นี่คือตัวอย่างให้เห็นแต่นี่วันนี้จะชวนไปดูเหตุการณ์ช็อกโลก
ฮะ
จะให้เห็นภาพเลยว่าคุณแสบเนี่ยเมื่อกี้บอกอายุ30เท่าไหร่นะ
33
ผมเน้นเป็นพิเศษ
<laughs> ย้ำจัง
33มันอ่อนนี่อ่อนกับผม20
แหม
ปีเนี่ยโอ้โหเป็นเล่นไป
ครับผมแหม
อายุ33 ระยะวิ่งอีก27
ยังไงครับ
ปี
มันดูน้อยนะ
จำลองภาพไปในอนาคต
อืม
ว่าเฮ้ยแล้วอนาคตเนี่ยเราอยากมีชีวิตหลังเกษียณ สมมุติว่าคิดที่
อืม
วันนี้
อืม
นะว่าเอาอัตราค่าครองชีพปัจจุบัน
ครับ
ว่าอยากอยู่สักเดือนละกี่หมื่นกี่หมื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาตัวเลขมาให้เห็นเลยในช่วงตรวจสอบอาการว่าคุณต้องมีเงินเท่าไหร่
คือวันนี้เนี่ยอนาคตเนี่ยผมคิดไว้แล้ว ว่าจากนี้ต่อไปเนี่ยจะแก่
จะฆ่าตัวตาย อนาคตใครก็ทุกคนก็แก่ครับ
แหมจริงๆเลยนะแต่ว่าเมื่อกี้บอกว่าถ้าเกิดว่าเอาภาพมาให้ดูผมจะช็อกเลยเหรอ
ช็อกอ้าว
ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
เดี๋ยวไปตรวจสอบอาการครับ
ครับ
ตรวจสอบอาการ สนับสนุนการสอบอาการโดย ดาวคอฟฟี่
ครับ
อ่ะกลับมา
ก่อนจะไปดูเหตุการณ์ช็อกโลกเนี่ยผมจำลองให้คุณเห็นรายรับรายจ่ายของชีวิตคุณสักนิดนึงก่อน
อ่ะมาเลยฮะ
มนุษย์ทุกคนเป็นแบบนี้ไปดูกราฟที่ผมทำขึ้นมา ผมสมมุติให้เห็นว่าตั้งแต่อายุแกนนอนเนี่ยคืออายุของคุณ10 20 30 40 50 60 70 80ไปจนถึงแก่อสัญญาแดหวาไป
อืม ครับ <laughs> ศัลยกรรมมีแดหวาด้วย
นะฮะ ส่วนข้างบนเนี่ยผมสมมุติให้เป็นรายได้ว่ามันก็ค่อยขึ้นไปตามฐานานุรูปตำแหน่งหน้าที่การงานคุณ
ครับ ครับ
คุณจะเห็นว่าเส้นสีแดงที่ตัดขึ้นไปเนี่ยคือรายจ่ายของเรา
อืม
ในขณะที่เส้นโค้งๆเว้าๆเนี่ยนะคุณจะเห็นว่าไอ้โค้งแรกๆก่อนถึงที่ผมมาร์คที่22เนี่ยก็คือจะมีสีฟ้าอยู่
เออ
ไอ้สีฟ้านั่นคืออะไรสีฟ้านั่นคือช่วงนั้นคุณไม่มีปัญญาหาเงิน
อ๋อ
คุณพึ่งพ่อแม่
แบมือขอแม่
เขาก็จ่ายเงินส่งเสียคุณมาเรื่อย
เออจริง ครับ
22คุณเป็นไทยปั๊บสมมติได้เงินเดือน 15,000 บาท
อืม
ผมสมมุติให้
ครับ
พอหลังจากนั้นคุณมีรายได้เนี่ยมันสมควรที่จะมากกว่ารายจ่าย
อืม
คุณก็จะมีส่วนเหลือ เห็นไหม
อ๋อไอ้สีส้มๆนั่นคือส่วนเหลือทั้งนั้นเลย
ส่วนเหลือไอ้สีส้มๆส่วนเหลือเนี่ย
ครับ
ปกติเนี่ยถ้าเราบริหารรายจ่ายให้เป็นเนี่ย
อืม
ไอ้ส่วนที่ไม่เหลือเนี่ยก็คือ need กับ want เนี่ยคุณใช้ป่ะ
ครับ ครับ
ส่วนที่เป็นไอ้สีส้มๆเนี่ยคุณควรจะ saving กับ invest
อืม
แต่มนุษย์ทุกวันนี้เนี่ยมันกินขึ้นไปข้างบนนู่นเลย
ยังไงฮะ
คือมีรายรับมากกว่ารายจ่ายแต่เนื่องจากไม่เคย saving ไอ้สีส้มก็ถูกกินด้วย
เออใช่ใช่
นะก็คือ ทั้งนี้ทั้ง want ทั้ง saving นี่ฟาดหมด
แต่บางคนนี่รายจ่ายไม่ได้อย่างพี่ดิปานขึ้นไปอีก
เผลอมันป้านกว่านั้นไง
โอ้โหปานขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ติดลบ
ทีนี้ปัญหา
ครับ
สำคัญที่เดี๋ยวจะเฉลยก็คือว่าคำถามโตๆเอากราฟมาใหม่ก่อน
อืม <laughs> ครับผม
คำถามโตๆเนี่ยนะฮะจะอยู่ที่ว่าพอ60ปั๊บสมมติเกษียณ60 สมมติเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ย
เออ อืม
สมมติคุณเกษียณที่ 160,000เลยเอา
ครับ
แต่หลังจากนั้นมันไม่ได้รายได้ 160,000แล้ว
อืม
แต่รายจ่ายคุณเนี่ยมันยังคงต่อไป บางตำราเนี่ยเขาบอกว่าพอเกษียณแล้วเนี่ยรายจ่ายมันจะลดลง 70% ของรายจ่ายเดิมเพราะว่ามันไม่ได้ไปทำงานแล้วนั่งหายใจ
อ่ะจริง ใช่ไหม ครับผม อ่า ไปวันๆหล่อไปวันๆ
ทิ้งไปวันๆแล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นด้วยผมว่าเฮ้ย
ครับ
ยิ่งแก่มันยิ่งมีค่ารักษาพยาบาลแล้วคนแก่สมัยนี้นะพอ60เนี่ยมันยังคึกคักเข้มแข็งอยู่นะ
อ๋อ เออ
ดู นายกยัง60เอง
เออ
เนี่ยนายกตู่เนี่ย
นี่
60นะ
นี่บางคนก็ท้าให้นายกเตะปี๊บ
เพราะฉะนั้น
<laughs> ได้เลย
60 เนี่ยมันยังใช้เงินอยู่นะอย่าทำเป็นเล่นไปแล้วมันยังต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาล
ครับ อืม
คำถามคือรายรับมันหดแล้ว
อืม เออ
แล้วรายจ่ายตรงนั้นเนี่ยถ้าเกิดแล้วไม่ saving กับ invest ไว้เนี่ยไอ้ตรงสีส้มที่มันเป็นส่วนเกินเนี่ยไม่เคยคิดจะ saving invest เนี่ย แล้วพอเกษียณเนี่ยเอาที่ไหนใช้อ่ะ
เออนั่นน่ะสิ
เบี้ยยังชีพ600 บาท
อุ๊ย
จ่ายประกันสังคม ตั้งแต่ทำงานไปเรื่อยเนี่ย750เนี่ยเขากัน300กว่าบาทเนี่ยไปเป็นไอ้ค่ารักษาพยาบาล
ครับ
450มันเขาไปกันเป็นรักษาพยาบาล300เนี่ยเขาไปสะสมไว้ให้คุณเกษียณเกษียณมาได้
อืม
3,000 กว่าบาท
ใช่ จะพอกินไหมเนี่ย
3,000 บวกเบี้ยยังชีพ600 3,600
เมื่อเดินไปแป๊บเดียวไปเซ็นทรัลแป๊บเดียวก็หมดแล้ว
รายจ่ายล่อไป160,000ถ้าเป็นข้าราชการโอเคมีบำนาญมีกบขมาช่วยได้บ้าง
เออ ครับ
โอเค
อืม
ถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนถ้าไม่มีเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพก็ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
เดสมอเล่ดีกว่า
แล้วไปดูกราฟอีกอันหนึ่งเดี๋ยวจะเริ่มเข้าสู่กระบวนการช็อกโลก
นะ ครับ เออ
ไปดูสังคมผู้สูงอายุนะ ประเทศไทยเนี่ยสมัยเมื่อหลายสิบปี <laughs> นี่มัน2014ใช่ไหม
ครับ
ก็ถ้าคิดตามตัวเลขนั้น1965สมัยก่อนเนี่ยยังเป็นรูปเจดีย์สวยงามคือมีประชากรวัยเด็กๆเนี่ยนะตั้งแต่0ถึง4ปีเนี่ยฐานมันใหญ่
อืม
คุณจะเห็นว่าคนแก่ไม่ค่อยเยอะที่เลย60กว่าขึ้นไปแล้ว ที่เป็นยอดแหลมๆนิดเดียวนะแล้วก็ตรงกลางก็ประชากรวัยทำงาน
ครับ อืม อืม
คราวนี้มาดูกราฟต่อไป
เออ
มา กราฟต่อไปนี้ให้ดูที่ปี 2005 ลักษณะจากเจดีเริ่มเป็นสถูป
เออ
เริ่มเป็นสถูปคือไอ้ข้างล่างเนี่ยประชากรเด็กเนี่ยมันชักหดๆนะแต่ไอ้ประชากรวัยทำงาน
เออ
20 ถึง 64 เนี่ย มันก็ยังใหญ่โตอยู่นะแล้วก็ประชากรที่แก่ 65 มันชักเยอะแฮะ
ครับ
มันไม่แหลมเปียวแล้ว
อืม
แล้วพอประมาณการไปที่ปี 2050 เนี่ยซึ่งผมอาจจะอยู่ถึงถ้าผมอายุยืนนะ
ครับ อืม
มันขึ้นเมนแล้วฮะ
ครับคือคล้ายเมนเลยนะ
มันขึ้นเมนเลยฮะเพราะว่า
โอ้โห
ไอ้ประชากรวัยเกิดมันหายไป มันลดตัวไปเรื่อยๆซึ่งมีหลายสาเหตุ
เออ ครับ
สาเหตุหลักเลยก็คือว่าผู้หญิงมีมากกว่าผู้ชายคือไอ้ฝั่งเหลืองเนี่ยคือผู้ชาย
ครับ
ฝั่งเขียวเนี่ยเอ๊ะฝั่งเหลืองนี่คือผู้หญิง
อ่า
ส่งฝั่งเขียวเนี่ยคือผู้ชาย
ครับเอ๊ยยังไงผู้หญิงมีมากกว่าผู้ชาย
นะฮะ มาดูปีใกล้ๆให้เห็นภาพชัดอ่ะไปดูกราฟตัวปีใกล้ๆอะฮะ
ครับ
เอามาหน่อยปึ๊บ
เออมาแล้ว
ไม่ใช่อีกกราฟหนึ่งน้องเอ๋ย
ยังไม่ใช่ของเดิม นะฮะ
เอา
อ่ะขออีกภาพหนึ่งฮะอยากเห็นจังเลย
นี่2013
โอ้ปีที่แล้ว
ผู้หญิงคือฝั่งขวาเราผู้ชายคือฝั่งซ้าย
ครับ
ลักษณะคุณจะเห็นเลยว่า ไอ้ฐานพีระมิดเนี่ยมันไอ้ฐานยอดสถูปเนี่ย ใช่ไหมวัยเด็กมันเหลือหดไปเรื่อยๆ
ลดลงละนี่
แต่ประชากรวัยทำงานมันโตใช่ไหม
ครับ
แต่ลองนึกจินตนาการไปคุณ23อีก27ปีข้างหน้าเนี่ยคุณก็จะขยับขึ้นไปอยู่เป็นพวกคนแก่
ครับ
คนแก่จะล้นประเทศไม่เหมือนเฉกเช่นเดียวกับ ญี่ปุ่นทุกวันนี้ที่มีปัญหา
แล้วที่บอกว่า
ปัจจุบันเลยเนี่ยนะประชากรวัยทำงานประเทศไทยเนี่ย
ครับ
วัย 25 ถึง 54 ปีที่เป็นวัยฉกรรจ์เนี่ย
อืม
มีอยู่ประมาณสัก 47% ข้างบนก็คือคนแก่ข้างล่างก็คือเด็ก
อืม อือฮึ
ข้างล่างเนี่ยประมาณ 33 ส่วนข้างบนนี่ 29 เข้าไปแล้วแล้วมันจะค่อยๆเถิบเถิบเถิบขึ้นไปอีกหน่อยประชากร แก่เนี่ยมันจะกระเถิบขึ้นไปเรื่อยๆมหาศาลคุณแสบเอ้ย
แล้วเดี๋ยวนี้คนก็ตายยาก
คือผู้ชายนี่ไม่เท่าไหร่หรอกมันตายเร็วอายุเฉลี่ย71 แล้วบางคนเป็นแว้นเป็นอะไรก็ตายก่อนวัยอันสมควรนะฮะแล้วก็ไปบวชเป็นพระซะก็เยอะ
ครับ เหรอ เออจริง พระนี่ประมาณล้านกว่าคนผู้ชายนะ
แล้วก็อย่างที่ว่านะก็เป็นเพศที่สามเพศทางเลือกกันซะแยะ
เพศทางเลือกเขาบอกว่ามี1 ใน 3ของประชากรชาย โอ้โห
เพราะฉะนั้นปัญหาใหญ่ตอนนี้มันอยู่ที่ผู้หญิง
ทำไมฮะ
ก็หาสามียาก
สามีไม่ได้
ทีนี้มันก็ต้องอยู่เป็นโสด
ฟังดีๆนะนี่คือถือว่าประเด็นเหมือนกันนะ
ตอนนี้เวลาอยู่เป็นโสดอะไรตามมา มันต้องวางแผนเลยนะเฮ้ยอยู่เป็นโสดลูกเต้าไม่มี
ครับ
แล้วพอเกษียณทำไงถ้าไม่มีเงินอ่ะ
เออใช่
เจ๊งกระบงเลยผมให้เห็นไอ้สมดุลรายรับรายจ่ายไปแล้ว
อืม
ผู้ชายเนี่ยผมว่ายังไม่เท่าไหร่นะ
อืม
คือถ้าเป็นชายแท้ยังไงก็มีลูกมีเมียอ่ะเพราะนั้นก็มีลูก
เออ ครับ
เผื่อฟุกลูกมันเลี้ยง
ตาย
แต่เดี๋ยวนี้ก็หาฟุกยากยากยิ่งนะ
คิดอย่างนี้เหรอ เออเดี๋ยวนี้ลูกไม่เลี้ยงหรอก
อ่ะคราวนี้มาดูตัวเลขช็อกโลกผมให้เห็นเลยว่าคนอายุ20จะต้องวางแผนเพื่อไปเกษียณเนี่ยสมมติเกษียณแล้วจะควรจะต้องมีเงินมีทองเท่าไหร่
ครับ ครับ
ผมเขียนให้เห็นว่า ตารางคำนวณรายจ่ายณวัยเกษียณตอนอายุ60นะแล้วก็ สมมุติว่าหลังเกษียณแล้วคุณยังอยู่ไปจนกว่าจะตายเนี่ยสมมุติไปตายแถวอายุ 80ซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยจะมีอัตราเงินเฟ้อประเทศไทยเนี่ยอยู่ประมาณเฉลี่ย
อืม
3% 3% ทุกปีไปนะ
อืม
ทีนี้สมมุติว่าคุณอายุปัจจุบัน20นะ ผมให้จำลองให้คุณเห็นว่าถ้าคุณอยากมีรายจ่ายตอนเกษียณ 10,000 บาทณวันนี้ ไอ้อีก 480 เดือนข้างหน้าเนี่ยหรืออีก 40 ปีข้างหน้าเนี่ย ค่าเงินตอนนั้นมันจะเป็นเท่าไหร่
หมายความว่าถ้าเกิดว่าผมอยากจะใช้10,000 บาทต่อเดือน
10,000 บาทต่อเดือนสมมติณวันนี้สมมติคุณบอกว่าเอ้ยผมเกษียณสมมติผมอายุ20แล้วผมบอกว่าผมเกษียณผมใช้10,000
เออ ต้องเก็บ ครับ
เดียวก็พอ
เออ
ก็คืออีก40 ปีข้างหน้าไอ้เงิน 10,000 บาทเนี่ยมันจะกลายเป็น 33,000 บาท
คือ1 บาท 10,000 บาทวันนี้ อีก 40 ปีข้างหน้า
อีก10 ปีข้างหน้า
เป็น 30,000 กว่าบาทเพราะเงินเฟ้อไง
33,151 เพราะว่า เงินเฟ้อ 3% มันทบต้นเนี่ยปุ๊บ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 ไปเรื่อยๆเนี่ย
ทุกปี ครับ ข้าวของแพงขึ้น
เพราะนั้นเอาแค่จะมีชีวิตอยู่หลังเกษียณที่เงิน10,000 บาทนะวันนี้จะต้องมีเงิน7,900,000 กว่าบาท ยังไม่พอ
ครับ
อยู่ไปอีก20 ปี เงินเฟ้อรับประทานคุณไปอีก 3% ทุกปีทุกปี
อืม
ไอ้ตัวเลขที่คุณเห็น 2,927,000 เนี่ยคือตัวเลขเงินเฟ้อในระหว่างที่60 61 62 63 ไปจน80 กว่าจะตาย เพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จถ้าจะเอาแบบนิ่งๆเลยนะก็คือว่ากำเงินให้ได้ตอนเกษียณ10 ล้าน
อืม
แล้วไม่ต้องไปทำอะไรละใช้เงินทุกวันไปเนี่ย
เดี๋ยว10 ล้านนี่เท่ากับเงินเดือนหมื่นเดียว
แค่ 10,000 บาทนะ แค่เงิน10,000 บาทนะ
ช็อก
ทีนี้
ช็อกจริงคุณผู้ชม
ถ้าสมมุติว่าอยากอยู่ที่ 30,000 บาทสำหรับเด็กเพิ่งจบทำงานเนี่ยเราบอกว่าเฮ้ยผมใช้ชีวิตตอนเกษียณสัก
ครับ
30,000 บาทณวันนี้เนี่ย
อืม
จะเป็นเท่าไหร่ในอีก30 ปีข้างหน้าอีก40 ปีข้างหน้า 99,000 คุณแสบ
โอ้30,000 บาทวันนี้เป็น99,000ในอนาคตโอ้
ต้องมีเงิน23 ล้าน แล้วเงินเฟ้อฟาดระหว่างทางอีก20 ปีอีก8,780,000 กว่าบาทเท่ากับต้องมี32 ล้าน
จะเอาเงินที่ไหนมา
อ้าว
วันนี้นี่ไม่มีเลย
ถ้าอยากอยู่แบบผมเนี่ย
กับ
สมมติว่าผมใจผมเนี่ยผมกะว่าผมเกษียณแล้วผมขอใช้ชักเดือนละ 50,000 ถ้าสมมติว่า 50,000 เนี่ย
50,000ในวันนี้
ไอเด็กอายุ20วันนี้เริ่มเข้าไปทำงานเนี่ยอีก 40 ปีข้างหน้าไอเงิน
ครับ
50,000 วันนี้มันเท่ากับ 165,000
โอ้โห
สยองเกล้าไหม
เงินเดือนทั้งปีเลยนะนั่นแหละ
165,000 ถ้าจะอยู่เนี่ยพอ60แล้วอยู่ไป20
ครับ
ปีเนี่ยต้องมี39 ล้าน ระหว่าง39 ล้านที่มีเนี่ยต้อง เงินเฟ้อฟาดอีก14เพราะนั้นจะต้องมี54
โอ้ย
ล้าน
ลำพังปีนี้1 ล้าน <laughs> ยังไม่มีเลยแล้วจะไปหายังไงเนี่ย
ว่ามันไม่ใช่เรื่องขำๆมาพูดกันเอาไปดู 30เดี๋ยวไปเร็วๆเมื่อกี้ 20 30 สมมุติวัยคุณเนี่ยนะ
นี่เมื่อกี้ 20ใช่ไหมอันนี้ 30อ่ะฮะ ลองดูซิ 30 เป็นไงบ้าง ครับ
30อยากมีชีวิตอยู่หลังเกษียณด้วยเงินเท่าไหร่นะวันนี้อ่ะ
30,000
30,000 คุณไปดูตรงกลาง
ครับ
73,000 ต่อเดือนณวันที่คุณเกษียณเนี่ยไอ้30,000คุณเนี่ยมันเท่ากับ 73,000 73,000 เท่ากับ17
ครับ
ล้าน โดนเงินเฟ้อฟาดระหว่างทางอีก6.5 ล้านคุณต้องหาเงินให้ได้24 ล้านคุณถึงจะนิ่งๆ
กุมขมับเลยทีเดียว กุมจริงๆ
ถ้าอยากอยู่ 50,000 แบบที่ผมคิดต้องมี40 ล้าน
ตายเศรษฐี40 ล้านตอนนั้นคงเกลื่อนนะ
คำถามใหญ่คือเฮ้ยคนไทยจะ
ครับ
มนุษย์เงินเดือน
เป็นไปไม่ได้
จะมีเงิน40 ล้านได้เหรอ
เป็นไปไม่ได้ ทำได้เหรอ
ไปดูต่อ
ครับ
อ่ะมาดูเดี๋ยวไปเร็วๆแล้วอ่ะ40เอาวัย40
ดูซิ40นี่ฐานผู้ชมเราเยอะนะ ครับ
วัย40เนี่ยเหลือระยะวิ่ง240เดือนถูกไหมก็คือ20ปีกว่าจะเกษียณ
ครับ อืม
ถ้าอยากมีชีวิตอยู่ที่ 50,000 คือแบบไลฟ์สไตล์ฟู่ฟ้าหน่อยนะ ก็เท่ากับนะวันเกษียณเท่ากับ 91,000 ต้องมี21ล้านแล้วต้องสำรองก็พูดง่ายๆต้องไปหาผลตอบแทนไอ้21ล้านเนี่ยหาผลตอบแทนให้ชนะเงินเฟ้อ
อ่า
3% ให้ได้เพราะไม่งั้นเงินเฟ้อฟาดอีก 8เท่ากับต้องมี29ล้าน
โอ้ ตาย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  ตาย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 แต่ก็ถือว่ายังน้อยกว่าพวกอายุเด็กๆนะ
ระยะวิ่งมันสั้นเงินเฟ้อมันกินน้อยลงอ่ะ
อ๋อ น้อยลง ครับผม
มาดูวัยผม50
เออ
อันนี้แฟนรายการเราวัยนี้เยอะ
อ่ะ <laughs> ครับผม
50เนี่ยนะระยะวิ่งเหลือประมาณ120เดือน
เออ
บวกลบ ถ้าอยากมีชีวิตอยู่ที่ 50,000 มันโดนเงินเฟ้อกินไม่ค่อยเยอะในช่วง10ปีหรือ120เดือนที่เหลือเงินเฟ้อมันกินไป
ครับ
17,000 เท่ากับนะวันที่เกษียณมันจะประมาณสัก
อืม
67,000
อืม
67,000เนี่ยเราก็คูณว่าเฮ้ยเราจะต้องอยู่ไปอีก20ปีใช่ไหมอ้าวเราก็คูณโป้งมา16ล้าน
โอ้โห
16ล้านแต่ว่าเฮ้ยมันมีเงินเฟ้อระหว่างทางนี่ว่า20ปีอีก 3% ต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดอีก5ล้าน 9เบ็ดเสร็จต้องมี22ล้านพระคุณเจ้า
อืม ก็ยังเยอะอ่ะโอ้โห
นี่ขนาดระยะวิ่งเหลือแค่นี้แล้วนะ
ใครจะไปหาได้ อีก10 ปี22 ล้านใครจะไปหาได้
มันเพราะนั้น
ทำยังไงอ่ะ
ที่จะบอกก็คือว่า ไม่ดูไม่ได้รายการนี้
เออต้อง
รายการนี้จะเป็นรายการเดียวที่ให้คำตอบคุณ
เออมีคำตอบไหม
มีคำตอบให้
ครับตอนนี้เหรอ
แต่ไม่ใช่ตอนนี้
<laughs> อีกแล้ว
อันนี้เอาตารางนี้มากระตุก
โอ้โห
ให้ คิดกันก่อนว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเว้ยไอ้เรื่องการวางแผนเพื่อวัยเกษียณผมเนี่ยเสียใจมาก
แต่ เรื่องอะไร
ว่าผมมาตั้งหลักตอน40
อืม
ก็คือผมเริ่มมาเห็นไอ้ตัวเลขพวกนี้ตอนอายุ45
ตายแล้วบาง
ผมมีสะสมไว้อยู่บ้างก็จริงแต่พอผมเห็นตัวเลขนี้แล้วผมโอ้โหคิดหนักนะ
เออ พี่โก้ทำให้ตอนนี้คนช็อกทั้งโลกเลย50แล้วเนี่ยตอนนี้ฉัน50เงินเก็บฉันยังไม่มีอะไรมีแต่หนี้ทำไงดีเนี่ย
นั่นน่ะดิ
ว้ายต้องคิดตั้งแต่วันนี้นะครับ
ต้องคิดนะครับต้องคิดส่วนว่าแล้ววิธีการจะทำยังไงไอ้ 8% 10% ที่จะหามาเนี่ยผลตอบแทนเพื่อให้ชนะเงินเฟ้อเนี่ยมีคำตอบ
เออ อ่ะ เอาชนะเงินเฟ้อเลย เอาแต่ไม่ใช่ตอนนี้ครับคุณผู้ชม
อดใจรอสักครู่
ต้องตอนอื่นแล้วครับเอาไปพักกันสักครู่ครับตอนหน้าค่อยกลับมาครับ
หมอเงินหมอความ